วัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ พี่ๆขาวันนี้นะคะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องรพีนะคะ ของเก่าของสะสมนะคะ วันนี้มาใน อี พี หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วนะคะ หนึ่งแปดศูนย์ นะคะ วันนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์นะคะที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะคะ จัดมาให้พี่ๆชมณเวลา สิบโมงตรงนะคะ พี่ๆขาและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องรพีกันด้วยนะคะ ช่องทางการติดต่อหากสนใจนะคะ พี่ๆขาสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์กันเข้ามานะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หก สอง แปด สอง กันก็ได้นะคะ ช่องน้องรพียินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยนะสำคัญมากๆเลยพี่ๆต้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งหน้าช่องนะคะ เวลาน้องรพีลงคลิปนะคะ การแจ้งเตือนจะได้เด้งเข้าหาเครื่องพี่ๆทันทีเลยนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ อี พี นี้ก็จะมีรายการพิเศษสองรายการด้านบนนะคะพี่ๆนะ รายการพิเศษสองรายการด้านบนเลยนะคะ เดี๋ยวน้องให้ดูรายละเอียดเพิ่มเติมคืออ่าเป็นรายการสุดท้ายเลยนะคะพี่ๆเดี๋ยวน้องจะไล่ราคาห้าร้อยบาทให้พี่ๆรับชมก่อนนะห้าร้อยบาทจะมีสามสิบรายการเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นรายการนี้นะคะพี่ๆห้าร้อยบาทส่งฟรีส่งด่วนนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนให้น้องรพีนะคะ โอนกันเข้ามาได้เลยนะ โอนกันเข้ามาได้เลยนะคะ หากพี่ๆท่านใดสะดวกโอนนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมคือแอดไลน์นะคะ แอดไลน์ชมภาพเพิ่มเติมได้นะ เผื่อในคลิปวิดีโอนะคะ รายการไหนไม่ชัดนะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่สองนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นเหรียญรายการนี้เลยนะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเรนูนมาให้พร้อมใช้งานนะคะ ด้านหน้านะคะ มีคำว่าอายุยืนนะคะ พี่ๆนะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ พี่ๆค่ะ เป็นหลวงปู่ศรีนะคะ เป็นหลวงปู่ศรีนะ เหรียญนี้เป็นหลวงปู่ศรีนะคะ อายุยืนนะ รายการที่สองนะ ไปต่อกันที่รายการที่สามนะคะ รายการที่สามก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ อ่า ไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะคะพี่ๆ น้องหาชื่อหลวงพ่อไม่เจอ ต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆขารายการนี้น้องหาชื่อหลวงพ่อไม่เจอนะ ตัวหนังสือมันเล็กมองไม่ค่อยเห็นนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ รายการนี้ถ้าใครชื่นชอบเป็นรายการที่สามนะคะ ราคาห้าร้อยบาทนะ ไปต่อกันที่รายการที่สี่นะคะ พี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะ รายการนี้มีกิ่งด้านในนะคะ พี่ๆขารายการนี้มีกิ่งด้านในนะ น้องเขย่าฟังเสียงให้แล้วนะ ถ้าชอบถ้าถูกใจก็รีบทักรีบโทรกันเข้ามาเลยนะ เป็นรายการที่สี่นะคะ เป็นรายการที่สี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้าก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆ รายการที่ห้าก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ห้านะคะพี่ๆขา เป็นรายการที่ห้านะคะ ไปต่อกันที่รายการที่หกเป็นพระปิดตานะคะ รายการที่หกเป็นพระปิดตารายการนี้เลยนะคะพี่ๆ นี่นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่า อี พี นี้แจ่มๆเด็ดๆทุกองค์เลยนะ พระปิดตารายการที่หกนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆ องค์นี้เก่ามากๆเลยนะคะ องค์นี้เก่ามากๆเลยนะ เก่าด้วยสวยด้วยนะคะ องค์นี้นะ ถ้าใครชื่นชอบเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ แอดไลน์ชมภาพเพิ่มเติมผ่านไลน์กันได้เลยนะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะ รายการที่แปดเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ ห้าร้อยบาทนะ ห้าร้อยบาทส่งฟรีส่งด่วนเลยนะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้าเป็นพระซุ้มกอนะคะ รายการที่เก้าเป็นพระซุ้มกอองค์นี้เลยนะคะ เนื้อสวยๆกันแบบนี้เลยนะ ส่งฟรีส่งด่วนด้วยนะคะ มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะ ถ้าพี่ๆท่านใดไม่สะดวกโอนนะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบเลยเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆ โหองค์นี้เก่าแล้วก็สวยมากนะคะพี่ๆขา จัดมาให้พี่ๆชมวันนี้บอกเลยว่าแจ่มๆทุกวันเลยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่สิบนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ แต่เลี่ยมตลับมานะคะพี่ๆ องค์นี้เลี่ยมตลับมาสะท้อนต้องขออภัยด้วยนะคะ จะมองเห็นเป็นประมาณนี้นะคะพี่ๆคะ กล้องจะมองเห็นเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ จะเห็นประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะ พี่ๆอยาก อ่า พี่ๆอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็อย่าลืมแอดไลน์มานะ แต่บอกเลยว่าสวยๆค่ะพี่ๆ แล้วก็เก่าด้วยนะ องค์นี้ รายการที่สิบเอ็ดนะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบสองนะคะ ก็จะเป็นเหรียญนะคะ ก็จะเป็นเหรียญรายการนี้เลยนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการ รายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมอิส อ่า อิสริ สริโก สริโกหรือเปล่านะคะพี่ ถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะ นี่นะคะ สองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ เหรียญนี้ โอ้ เหรียญนี้เก่ามากเลยนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ จากการสัมผัสของน้องและพี่นะคะ พี่ๆเก่ามากเลยนะ เหรียญนี้ เก่ามากแล้วก็คมมากด้วยนะคะ รายการที่สิบสามนะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ เป็นเตารีดนะคะพี่ๆน่าจะหลวงปู่ทวดหรือเปล่าใช่นะคะพี่ๆเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะ นี่นะคะองค์นี้เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะรายการที่สิบสี่นะคะ เป็นรายการที่สิบสี่นะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบห้านะคะอันนี้เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะพี่ๆขารายการที่สิบห้านะ เหรียญสวยๆคมๆเลยนะคะพี่ๆอันนี้น่าจะ เป็นจังหวัดพิษณุโลกนะคะเหรียญพระพุทธชินราชนะหรือเหรียญพุทธอ่าหรือเหรียญชินราชนะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่สิบหกนะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สิบหกนะคะก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆขา นี่นะคะด้านหน้าด้านหลังประมาณนี้เลยนะ ด้านหน้าด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบเจ็ดนะคะพี่ๆรายการที่สิบเจ็ดเป็นพระปิดตาเลี่ยมตลับนะคะรายการไหนไว้ไปน้องและพี่ต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะพี่ๆแอดไลน์มาหาน้องละพีนะคะแอดไลน์มาขอรูปภาพชมเพิ่มเติมกันได้นะ จะไปไวหน่อยนะคะพี่ๆนะ พี่ๆบางท่านชอบเร็วพี่ๆบางท่านชอบช้าๆนะคะเพราะว่าดูไม่ทันนะ <laughs> ก็สลับกันไปนะคะพี่ๆช้าบ้างเร็วบ้างนะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบแปดนะคะรายการที่สิบแปดก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆแต่บอกเลยว่าพี่ๆถูกใจแล้วทักรีบทักรีบโทรกันเข้ามาก่อนได้เลยนะหากพี่ๆทักมาแล้วโทรมาแล้วน้องยังไม่ได้ตอบหรือน้องยังไม่ได้รับสายพี่ๆนะคะต้องขออภัยด้วยนะพี่ๆไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะเดี๋ยวน้องไล่โทรกลับไปตั้งแต่สายแรกเลยนะคะ น้องจะไล่โทรกลับตั้งแต่สายแรกก่อนเลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบเก้านะคะรายการที่สิบเก้าก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านใดที่ทักมาก่อนนะคะน้องและพี่ก็จะตอบก่อนเลยนะคะพี่ๆนะตามลำดับไปนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่สิบเก้านะคะ ห้าร้อยบาททุกองค์ทุกรายการเลยนะ แล้วก็รายการที่ยี่สิบนะคะรายการที่ยี่สิบเป็นรายการนี้นะคะ เป็นเหรียญพระครูแขกนะคะ วัดบางปลานะคะพี่ๆนะวัดบางปลานะ ประมาณนี้เลยนะคะพศสองห้าศูนย์ศูนย์นะคะพี่ๆเหรียญนี้ รายการที่ยี่สิบ แล้วก็รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะเป็น อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะพี่อันนี้สองอะไรอ่ะ สองสี่แปดสี่ใช่ไหมสองสี่แปดสี่ เหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา สวยๆด้วยนะรายการที่ยี่สิบเอ็ด เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะเหรียญนี้ ถูกใจรีบทักรีบโทรกันเข้ามานะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบสองเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆรายการที่ยี่สิบสองเป็นพระปิดตาเลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้นะห้าร้อยบาทส่งฟรีส่งด่วนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้น้องละพีด้วยนะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญ เอ่อ หลวงพ่อท่านเขียวนะคะ พี่ๆขาเลี่ยมกรอบพลาสติกเรนูนนะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเรนูนแบบนี้เลยนะคะ วัดทรง วัดทรงมนนะคะพี่ๆ ทรงมนหรือหลงมน ประมาณนี้นะคะ สองห้าหนึ่งสาม เหรียญสวยๆเลยนะคะ เหรียญคมๆสวยๆเลยนะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเรนูนนะคะ รายการที่ยี่สิบสาม ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบสี่ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ ก็จะเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะพี่ๆ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะ ส่งฟรีทุกรายการนะคะพี่ๆขา น้องจัดโปรส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ ไม่ว่าพี่ๆจะรับกี่รายการน้องละพีก็จะส่งให้ฟรีนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ เป็นรายการนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ราคาห้าร้อยบาทจะมีสามสิบรายการนะคะ จะมีสามสิบรายการนะ รายการที่ ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบหก อันนี้น่าจะเป็นตะกรุดนะคะ พี่ๆด้านใน นี่นะคะ มีมาแบบนี้เลยนะ น่าจะเป็นตะกรุดนะคะ พี่ๆเลี่ยมตลับ แต่หนูไม่แน่ใจว่าในนี้มันคืออะไรอ่ะ หนูได้มาแบบนี้ ดูขลังมากเลยนะคะ พี่ๆนะ ดูขลังมากเลย ถ้าพี่ๆถูกใจเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะ แล้วก็ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พี่ๆ เป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะ ประมาณนี้เลยนะ รายละเอียดเพิ่มเติมคือแอดไลน์ได้เลยนะ อยากชมรายละเอียดเพิ่มเติมต้องแอดไลน์เท่านั้นนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นจอบเล็กนะ รายการที่ยี่สิบแปดเป็นจอบเล็กองค์นี้เลยนะคะ ถูกใจรายการไหนจำหมายเลข อี พี จำหมายเลขรายการกันเข้ามานะคะ พี่ๆต้องจำหมายเลข อี พี จำหมายเลขทุกครั้งนะ กัน อ่า กันงงนะคะ พี่ๆนะ กันน้องงงนะคะ เพราะว่ามันมีหลาย อี พี แล้วก็มีหลายรายการมากเลยนะคะ พี่ๆนะ แล้วก็มีหลายราคาด้วยนะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ พี่ๆ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ เหรียญรายการที่ยี่สิบเก้านะ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็รายการที่สามสิบนะคะ เป็น เอ่อ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะ จะเก่าๆมากเลยนะคะ เก่าๆคลังๆเลยนะคะ องค์นี้ แต่ใครชื่นชอบก็เป็นรายการที่สามสิบนะ แล้วก็มีราคาพิเศษให้พี่ๆท้ายคลิปสองรายการนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ของราคาเจ็ดร้อยบาทนะ เจ็ดร้อยบาทจะมีสองราคานะคะ จัดให้เป็นรายการพิเศษนะคะพี่ๆ หนูไม่แน่ใจว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรค่ะพี่ๆคะ น้องได้มาแบบนี้ นี่น้องได้มาแบบนี้เลยนะ จำไม่ได้แล้วว่า เอ่อ เจ้าของที่ว่าเขาบูชาต่อมาเขาบอกว่าอะไรนะ <laughs> จำไม่ได้เลยนะคะ รายการนี้ดูแปลกๆนะคะพี่ๆ ท่านใดถูกใจก็เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ของราคาเจ็ดร้อยบาทนะ หรือรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะพี่ๆคะ แล้วก็รายการนี้นะคะ รายการสุดท้ายของ อี พี เลยนะคะ ราคาเจ็ดร้อยบาท อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นมีด ยัง ยังไม่ ยังไม่ได้แกะดูเหมือนกันนะคะพี่ๆนะ ได้มาก็ให้พี่ๆรับชมกันเลยนะ นี่ ฝักมีด มันน่าจะเป็นไม้นะคะ แล้วก็มีอันนี้พัน หนูไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวต้องถามผู้เชี่ยวชาญ ถามผู้เชี่ยวชาญก่อนนะคะ เดี๋ยวจะถามผู้ใหญ่ให้นะคะ ถ้าพี่ๆอยากทราบนะ นี่นะคะ ดูไปมีดนะคะ พี่ๆเก่ามากเลยนะคะ น้องได้มา บูชาตามบ้านมาบอกเลยว่าเก่ามากเลยนะคะ พี่ๆ พี่ๆท่านใดถูกใจนะคะ รีบทักรีบโทรกันเข้ามานะคะ มีเล่มเดียวนะ ราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่ๆคะ เจ็ดร้อยบาทส่งฟรีส่งด่วนนะ หรืออยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนพี่ๆสามารถถามได้นะ ถ้าน้องรู้นะคะ ก็จะให้ข้อมูลกับพี่ไปนะคะ แต่ถ้าน้องไม่รู้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่สามสิบสอง หรือรายการที่สองของราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ ช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมเลยค่ะ สแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์กันเข้ามานะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หก สอง แปด สอง ก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้พบเจอกัน อี พี ใหม่ อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ